ไฮตากแลนด์ แอท ลาดค่าง สนับสนุนโดย PEA การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นางสาวภูมิรินทร์ คงเพียรธรรม นายอำเภอภูเรือ บ้านนอกดาวน์ก็เริ่มทยอยมาติดตั้ง รีสอร์ทนะครับ เอาบ้านนอกดาวน์มาตั้งเป็นหลังๆ โอ้ บรรยากาศดีคักครับ อยู่ที่ไฮตาก หลังจากถ่ายรูปเช็คอินตามมุมต่างๆ แล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่ครับมื้อนี้ ตากฝน เปลี่ยนหมวกใหม่ ใส่เสื้อกันหนาว อากาศเย็น กินข้าวเช้าอยู่ร้านครัวลาคำวัน เติมพลังคน ข้าวต้มกุ้งฮ้อนๆ มาครับ กินข้าวเช้านำกัน ฝนตกตลอดเลยครับ ตั้งแต่เมื่อคืน บ่ทันเซาอยู่ ผู้ใดต้มข้าววะ คือแซ่บแท้ <laughs> ฝนตกปรอยๆ อากาศเย็นๆ กินข้าวต้ม แซ่บ ยกนิ้วให้เลย กินข้าวอิ่มแล้วก็สิเดินทางต่อไปครับ